ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสระภาพนะครับ คนทำมาหากิน นะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ Facebook อิสระภาพนะครับ เพจนะครับ ช่างเสนะครับ อิสระภาพหน้าไม้ยิงปลานะครับ ถ้าเป็นเพจนะครับ Facebook ก็อิสระภาพหรือลูกค้าอยากติดต่อสอบถามก็โทรมาได้นะครับ เบอร์โทร 0986253806 นะครับ เบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ตัวนี้ลำที่แรก ว่าจะออกเบอร์แต่ลูกค้าปิดไปเลยนะครับ มีลูกค้ามาปิดไปนะครับลำนี้ก็เลยไม่ได้ออกเบอร์นะครับ จะเอาเป็นรางอลูแทนนะครับรางอลูปืนศูนย์แทนนะครับ ออกเบอร์นะครับ จะเป็นรางอลูปืนศูนย์แทน ตัวนี้พี่เขาปิดไปเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็ผม เคลือบเงาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ จัดส่งให้พรุ่งนี้ นะครับ เคลือบเงาเสร็จเรียบร้อย เทสระบบเรียบร้อยนะครับ จริงๆ นะครับ ตัวนี้เทสระบบเรียบร้อยนะครับ สเปคก็ ดูใกล้ๆฝนตกนะครับ ช่วงนี้ทำงานลำบาก ตกบ่อยเกินตกทุกวัน นะครับ เป็นปัดไม้ประดู่นะครับ เป็นงานปืนศูนย์ นะครับ ถ้ายิงก็อยู่ที่ระดับ1ระดับ2แล้วแต่ยิงใกล้ยิงไกลนะ ครับ ก็จะยิงอยู่ที่ระดับ1 2นี่แหละ นะครับ ถ้าไกลๆหน่อยก็3 4นะครับ ตัวนี้ศูนย์ก็เป็นนะครับ ศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับ ลูกวิ่งใต้ท้องรางนะครับ fiber optic ปีก50เซนนะครับ ปีกค้างคาว50ล็อก auto นะครับ ตัวนี้ เวลาปลดล็อกก็คือกดขึ้นนะครับ กดขึ้นปุ๊บดึงถอยหลังโยกถอยหลังนะครับปุ๊บนะครับ เอาออกนะครับ เวลาใส่ก็ สวมปุ๊บดึงขึ้นเทิงดึงขึ้นข้างบนนะครับนี่ครับ นะครับ เวลาถอดก็โยกลงนะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ล็อก auto นะครับ ถ้าไม่กดตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถดึงออกได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ safe ซ้ายขวา นะครับ เป็น safe ข้าง นะครับปลด safe ขวานะครับ ตัวนี้ถนัดขวาก็คือปลดขวาอันนี้ safe นะครับ นะครับ นี่คือ safe ไว้อยู่นะครับปลด safe นี่นะครับปลด safe ยิงนะครับ นี่เป็นไกระฆัง นะครับ ผม test ให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะ วิธีใส่ลูกก็ใส่ลูกปลายราง นะครับ ใส่ลูกปลายราง เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำวิธีใส่ให้ดูเดี๋ยวผมเอากระบอกสายสำรองก่อน ผม test บ่อยเกินนะครับ ผม test ตั้งแต่ตอนผมทำที่แรกแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้อง test ระบบไก วิธีมัดนะครับให้นี่นะครับให้เชือก มันอยู่ด้านล่างนะนี่ให้ปมมันอยู่ด้านล่างลูกดอก นะ วิธีใส่ลูกดอกก็ นะครับเนี่ย ทำเป็นแบบนี้นะครับทำเป็นแบบนี้แล้วก็พับมานะครับพับเป็นแบบนี้ นะครับพับเป็นแบบนี้ก็แบบนี้เลยเป็น มันจะเป็นบ่วงแบบนี้มันจะรูดได้นะครับนี่รูดได้ มันจะรูดได้แล้วมาใส่ปุ๊บนี่ นะครับแล้วก็รูด นะครับนี่ ผมทำบ่วงเล็กนะครับต้องทำบ่วงใหญ่ๆหน่อย นะมันก็รูดแบบนี้นะครับเวลาจะเอาปลาออกก็ ปลดนี่เลยนะครับนี่ปลดปุ๊บนะครับนี่ก็ดึงเอาออกเลย สำหรับลูกค้าที่ไม่รู้เนาะ ครับนี่ แบบนี้นะครับนี่ ใส่ก็ใส่ตั้งแต่ปลายรางเลยนะครับ เดี๋ยว ใส่นะครับวิธีใส่ ไม่รู้นะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวหาอะไรลองก่อน วิธีใส่นะครับ ก็เนี่ยครับ ไอ้สายอยู่ใต้รางก็เนี่ยครับ นะครับก็เอาลูกแบบนี้เลยนะสายมันจะวิ่งใต้ท้องรางนะนี่ นะครับ สายมันอยู่ใต้ท้องรางนะครับ เอากระบอกนี่ออกก่อน โอ้ เปื้อน นะครับวิธีเหน็บสายก็คือนะครับ ล็อกลูกนะพอเอาใส่ปุ๊บนะครับ นี่แล้วก็ยัดเลยนะครับ ยัดลงไปเลยนะครับ แล้วก็วิธีเหน็บสายนะครับก็คือม้วนมาทีนึงนะครับนี่ครับ แล้วแต่นะครับเราก็เหน็บไปก่อนนะครับทีนึง นะครับเหน็บทีนึงนะครับครั้งที่หนึ่งปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาด้านบนสายด้านบนมาเหน็บครั้งที่สอง นะครับเหน็บครั้งที่สองไอ้ที่เหลือๆเนี่ยไอ้ที่เหลือๆเนี่ยนะครับ ก็ยัดเข้าด้านในกระบอกเนี้ยนะครับ ก็ยิงได้เลยครับทีนี้ นะครับ นะครับเดี๋ยวผม test ให้ดู ยิงไกลๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับผม นู่นนะครับกระป๋องขาวๆนู่นนะ ผมจะยิงให้ดู นะครับ ผมจะยิงอยู่ที่ระดับที่ 2นะครับผมจะตั้งขั้นบันไดไว้ที่2นะครับตั้งขั้นบันไดไว้ที่2นะ นะครับขึ้นยาง ขึ้นหนังยางก่อนครับ นะครับเราต้อง safe ก่อนนะครับ safe ก็ดันมาข้างนี้นะครับ safe ครับแล้วก็ขึ้นหนังยางชัก80ครับตัวนี้โคตรโหด นะครับ โหดมาก นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ safe ถ้าเวลาขึ้นยางแล้วนะครับ เรา safe ไว้อยู่นะครับเรา safe ไว้อยู่ผมไม่แนะนำให้ไปกดไกเล่นนะไม่แนะนำให้กดไกเล่นนะครับ ถึงจะ safe นะครับแต่ไม่แนะนำนะครับให้กดไกเล่นนะครับไม่นะครับ safe นี้คือเอาไว้เวลาเราเผลอนะครับเราเผลอ ไปกดมันแบบนี้นะครับก็คือมันจะช่วยให้ไม่ลั่นเห็นไหมครับเนี่ยผมกดแล้วเนาะเวลาเราเผลอ นะครับ มันจะได้ไม่ลั่นนะครับ แต่ถ้าเวลาขึ้นยางนะครับเวลาขึ้นยาง นะครับ เวลาขึ้นยางเสร็จนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับเวลาขึ้นยาง แล้วไม่แนะนำให้กด safe ไม่แนะนำให้กดไกนะครับ